ก็สวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับ ทีมงานดีดบ้านนะครับผม เหลือสามต้นสุดท้ายนะครับ ต้นอยู่ตรงมุมนะครับผม จะประมาณนี้ครับผม ตัวอัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ กระบอกเป็นกระบอกเก่าของแมคโครนะครับ ฐานทำเอาเองนะครับผม ออกแบบเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะดันลงไปเรื่อยนะครับผม ถัง ถังไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มสามแรงนะครับผม เอาไว้ให้ละ ไว้ให้แหม ก็ผ่านมา ห้าหกต้นแล้วนะครับผม <coughs> ก็เก็บงานมาเรื่อยนะครับ มันทรุดตัวแต่ ด้านนู้นนะครับผม ด้านนี้ไม่ทรุดนะครับ ด้านนี้แค่อัด แล้วก็ลงเข็มเฉยๆนะครับผม กันนะครับ แต่ด้านนู้นปรับระดับขึ้นแล้วนะครับผม ประมาณยี่สิบกว่าเซนนะครับ ที่มันทรุดลงนะครับ หลุมนี้ก็อัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เทฐานเหลือใส่ตะแกรงครับ ใส่ตะแกรงแล้วก็เทปูนติดคานนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่างเตอร์นะครับ ลบ พี่กูไปใส่นั่นนะใส่สาย โอ้
ไปไปเจ้าถึงวัน
เทิงอยู่ นี่ดิเข้ามาหรอ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ลงแล้วบ่แล้วดอก
เหลืออีกหัวเข็มหนึ่งหัวนะครับ รอทำการ ตีแล้วก็เชื่อมนะครับผม
อันนั้นไปทางไหน
เดี๋ยวเราตามชมไปเลยนะครับ
โอเค
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นหัวเข็มนะครับผม เป็นหัวแรกนะครับ หัวแรกที่กดลงนะครับผม ท่อนนี้เป็น ประมาณเมตรห้าสิบนะครับผม ผมตัดเมตรห้าสิบ ท่อนแรก ก็ตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะตัดให้เป็นแฉกแบบนี้นะครับ เป็น สี่แฉกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนผม พับลงเลยนะครับ ก็หลังจากตีเสร็จนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม รอเชื่อมนะครับ แล้วก็จะไล่เชื่อมนะครับผม ทุกแถวนะครับ ปลายก็จะยุ่ม ยุ่มเข้านะครับผม ยุ่มเข้าให้มันแหลมกว่านี้นะครับ บีบเข้าแล้วก็เชื่อมนะครับผม เดี๋ยวเราตามชมตอน เชื่อมเสร็จนะครับ ในวันนี้จะพารับชมตอนกดด้วยนะครับผม ก็หลังจากการ เชื่อมเสร็จนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปลักษณะหน้าตานะครับ เป็นหัวเข็มนะครับ รอยเชื่อมไม่ใช่ปัญหานะครับผม เพราะว่าเราจะกดอย่างนี้นะครับ กดลงไปในดินนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ รอยเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับ เหล็กบางนะครับผม เชื่อมก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็พอประมาณนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมตอนกดเลยนะครับ ก็เก็บงานก็ประมาณนี้นะครับ
เออลืมถามว่าบ้านบ้านเมียผู้ใดเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อีกฝั่งนะครับผม
บ้านเก่าก็เสีย
ฝั่งนี้ก็เก็บงานมาเรื่อยๆนะครับ
มันเป็นยากแท้เด้อห้าคน
เสร็จแล้วประมาณนี้
คนเก่าบ่บ่ได้เสียเด้อเสียแต่ค่าถ่ายรูปซื่อๆ ผู้แข่งมันไปหาแสนกว่าวะ ไป
ตรงเป็นแผลนะครับผม
แข่งกับพี่น้องกันนี่มันบ่ถือ
ก็หายนะครับ
โอ้นั่นเงินหลายเสียเงินเสืออย่างเดียว
ตอนแรกตรงนี้นะครับผม อ้ามากนะครับผมประมาณ
พ่อพอได้เป็นไปเครียดชาวบ้าน
สิบถึงสิบห้าเซนเลยนะครับผมตอนมันออกนะครับผม
เอาเงินให้เขาเอาเนาะ
ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดีด
ผู้ใดบ่เอาเงินเนาะเขาว่าไม่หลายบ่
ปรับระดับขึ้นมานะครับ มันก็หายนะครับผม เดี๋ยวเราตามชมเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เป็นการเทปูนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เทปูนปิดหน้านะครับผม เหลือแค่ก่อกั้นห้องนะครับ ตรงที่ตัดออกนะครับผม ที่เป็นช่องนะครับ ด้านนู้นนะครับผม ด้านนี้เทปิดเรียบร้อยแล้วครับ เหลือตอนสุดท้ายนะครับผม วันนี้ก็จะเก็บรายละเอียดให้เสร็จนะครับ
อืมก็ละ
ถ้าสนใจติดต่องานนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด ครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม เดี๋ยวเราจะตามชมคลิปต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ